เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านเลยเข้าสู่เกม ARK Survival Evolved นะครับผม รับรองว่าตัวที่เราจะ summon มาในวันนี้นะครับ เด็ดแน่นอน เป็นการ summon Warship จาก Mystic นะครับ โดยธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ใช้สูตรใดๆทั้งสิ้น ก็สำหรับวิธีในการ summon นะครับลำดับแรกเลยเราจะต้องเรียนรู้ engram มาก่อนนะครับ ชื่อของมันก็คือ summon อะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวผมมาดูก่อนนะ ให้เราพิมพ์ summon เข้าไปนะครับ มันก็จะเจอเป็น potion นะครับผม นี่เลยครับ ชื่อของมันก็คือ Summon เอส แอล หนึ่ง พี จี แปด อาร์ นะครับ The Tyrant ให้เราเรียนรู้อันนี้มานะครับผม หลังจากนั้นก็ให้เข้ามาดูในส่วนของเมนู craft นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Summon เข้าไปเหมือนเดิมครับผม แล้วก็หาเลยว่าอยู่ไหน โอเค อันนี้นะครับที่เราต้องการ ส่วนวัตถุดิบที่ต้องใช้นะค่อนข้างจะเยอะนิดนึง ก็จะมีเป็นแบบพวกผลไม้นะพืชผักต่างๆของไอ้เจ้า mod ตัวนี้แหละ เราก็ต้องทำการเรียนรู้ engram นะครับในการ craft มาก่อน ซึ่งตอนนี้ผมยังขาดนะครับอดิเซ่เจ็ดสิบห้า แล้วก็มี Eye of New นะครับเจ็ดสิบห้า แล้วก็จะเป็นขนนกนะครับเจ็ดสิบห้า ก้อนหิน หนึ่งพัน แล้วก็คริสตัลนะครับจำนวน หนึ่งร้อย ซึ่งก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเกินความสามารถเรานะครับ เดี๋ยวนี้ก็มาดูส่วนประกอบกันดีกว่าว่าเราจะต้องใช้อะไรในการ craft กันบ้างนะครับ เริ่มจากอานิเซ่ก่อนเลยนะครับผมอานิเซ่อยู่ตรงไหนเอ่ยอานิเซ่อานิเซ่โอเคอานิเซ่จะใช้เบอร์รี่นะครับสีน้ำเงินในการ craft นะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปจะเป็น Eye of New นะครับที่ผมขาดอยู่ Eye of New มันจะใช้เป็นชิตินนะครับกับ toadstool ซึ่งตอนนี้ toadstool เราไม่มีเลยนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า toadstool เข้าไปด้วย toadstool ใช้อะไรครับ toadstool ใช้เป็น Datura โอ้โห มันเป็นทอดๆนะเนี่ย แสดงว่าเราจะต้อง craft เป็น step by step นะครับ เราจะไปดูในส่วนของ Datura ต่อเลย Datura ตอนนี้ใช้เป็น Narcoberry นะครับ โอ้โห ซึ่งก็ไม่ใช่ย่อยๆเนี่ยทำไปทำมาก็ใช้หลายอย่างนะครับ แล้วก็จะมีขนนกอีกนะครับ พิมพ์คำว่าขนนกเข้าไป ขนนกตอนนี้รู้สึกว่าจะ craft ได้ง่ายที่สุดนะครับ จะใช้เป็นไฟเบอร์นะครับ กับไม้ธรรมดาทั่วไป โอเค จัดมาก่อนเลยกันครับ แปดสิบหก เฮ้ยแต่ว่ากดทีเดียวไม่ได้ว่ะ รู้สึกว่าถ้าใครอยากจะกดแบบ craft on ต้องให้ได้ประมาณสักหนึ่งร้อยก่อนนะครับ ถึงระบบจะทำงาน อาจจะเป็น bug ของตัว mod ก็ได้ครับผม โอเค แล้วก็จะมีอีกอย่างนึงครับที่เป็นอึนะครับผม เรามาดูกันว่าอึนะครับใช้อะไรกันบ้าง น่าจะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้ ก็จะใช้เป็น Mejoberry นะครับ กับ Human Fence ก็คืออึนะครับของคนนั่นเอง ไม่อยากจะพูดมากเพราะว่าค่อนข้างจะขยะแขยงนะครับผม เอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปเริ่มฟาร์มวัตถุดิบกันก่อนเลยดีกว่า ลำดับแรกเลยก็จะเป็นเบอร์รี่นะครับ สีน้ำเงินแล้วก็สีดำครับผม ไม่น่าจะหายากเท่าไหร่ใช้บอนโต้นี่แหละ ตีรอบๆบ้านนี่ก็น่าจะได้แล้วมั้ง damage อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน <laughs> จริงๆไม่ได้จะทดสอบ damage นะครับจะมาเก็บเบอร์รี่อย่างเดียว ฟาร์มไปฟาร์มไป โอ้ได้มาเพียบตีไปครั้งหนึ่งนี่แบบโคตรเยอะเลย มาด้านนี้ต่อเลยติดตัวอะไรเนี่ยติดฮาน่านะครับผมเหยียบมันไปเลยได้หรือเปล่าเหยียบได้อยู่ ตีต่อไป ผมจะเก็บแบบทีเดียวเลยนะครับ เกินไม่เป็นไรแต่ไม่อยากจะให้ขาดครับผม ถ้าเกิดว่าเราเก็บทั่วทั้งเกาะนี่จะได้เป็นหมื่นแน่นอน ตีต่อไปตีต่อไป รู้สึกว่าตอนนี้จะมีการฟาร์มที่แบบ smooth ขึ้นนะครับ เมื่อก่อนเวลาเราตีพวกเบอร์รี่อะไรพวกนี้มันจะ lag มากกว่านี้นะ ตีต่อไปตีต่อไปโอเคประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วมั้ง ทีนี้ก็ให้เราเตรียมเบอร์รี่ออกมาเลยนะครับ เบอร์รี่ตอนนี้ที่เราต้องการก็จะมีสีน้ำเงินแล้วก็สีดำนะครับผม เอาออกมาให้หมดเลย รู้สึกว่าสีดำจะได้น้อยไปนิดนึง ครับเป็นดาทูล่ามาก่อนนะครับ จัดไปครับผมนี่ไงถ้าเกิดว่าเราได้มาเกินหนึ่งร้อยนะครับมันจะสามารถใช้เป็น craft all ได้ตอนนี้ดาทูล่าของเราก็ได้มาค่อนข้างเยอะๆนะครับแต่ว่าไม่พอที่จะ craft แบบ toadstool ได้จำนวนมากพอนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ลำดับต่อไปก็จะ craft เป็นอานิเซ่มาก่อนเลยครับอานิเซ่นี่พอแน่นอน จัดมาหนึ่งร้อยนะครับ ทีนี้ก็ฟาร์มเป็นเบอร์รี่ดำกันต่อเลยครับผม ถ้าเกาะนี้ไม่พอก็เดี๋ยวเราจะข้ามเกาะไปทางด้านนู้นเลยไม่เป็นไร ตีต่อไป เพราะว่าการ craft แบบไออุปกรณ์ที่เราต้องการที่มันชื่อว่า Eye of New อะไรสักอย่างนี่มันจะใช้สี่อันนะครับต่อการ craft หนึ่งครั้ง แล้วก็ยังมีชิตินอีกแต่ผมว่าชิตินนี่พอแน่นอนเพราะว่าผมก็ไปเก็บเลเวลมาค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็หลายตัวด้วยถ้าเกิดว่าเรารวบรวมนะครับทุกๆตัวในบ้านนี่น่าจะครบแน่นอนเร็วๆเร็วๆอีกสักชุดหนึ่ง ตีไป ตรงนี้จะแหลกกว่าทางด้านนู้นนิดนึงครับเพราะว่ามีพวกต้นไม้อะไรพวกนี้อยู่ด้วย ตีต่อไปเคลียร์พื้นที่ไปเลย โอเคประมาณนี้ก็น่าจะได้เลยมั้ง ได้เบอร์รี่ดำมาเท่าไหร่เอ่ยมาดูกันครับ ได้มาแค่ สี่พัน กว่าๆเท่านั้นเองโอ้โหน้อยเกินไปเนี่ย ไม่เป็นไรทีนี้ก็ craft มาเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ดาทูล่าทั้งหมดนะครับที่เราได้มาผมก็ทำการ craft นะครับเป็น toadstool เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ได้มาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเท่านั้นเองโอ้โหไม่น่าจะพอเนี่ย ไม่พอแน่นอนเลยครับ ลำดับต่อไปก็ต้องการเป็นชิตินนะครับผม ผมว่าในตัวก็อดกิฟก็น่าจะมีมั้งชิติน เพราะว่าไปลุยมาก็หลายรอบอยู่นะครับ พิมพ์คำว่าชิตินไปดูดิ มีอยู่ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดตัวนี้ มันน่าจะมีแทบทุกตัวในบ้านนะครับ เดี๋ยวลองมาดูที่กัดดูที่กัดมีหรือเปล่า กัดนี่เพิ่งไปบู๊แบบล่าสุดเลยนะครับผม ชิตินชิตินมีอยู่เก้าสิบเจ็ดแล้วก็เป็นเดวิลโดโดเล็กสีแดงนะครับ มีหรือเปล่า เหมือนจะไม่มี มีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเป็น craft ได้กี่อันวะเนี่ย ทีนี้ก็พิมพ์เป็นว่า Eye of New ไปเลยนะครับ ได้มาทั้งหมดสามสิบเอ็ดนะครับผม ไม่น่าจะพอเพราะว่ามันใช้ทั้งหมด เจ็ดสิบห้านะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันขาดอะไรนะ ขาดอะไรเอ่ย ขาดเป็น toadstool นะครับ ค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่าชิตินนี่ตอนนี้พอแล้วครับมีอยู่ทั้งหมดแปดร้อยสามสิบหกโอเค ผมต้องไปฟาร์มเป็นเบอร์รี่ดำต่อนะครับผม ทีนี้ก็เดี๋ยวมาฟาร์มเบอร์รี่ด้านนี้ต่อเลยครับด้านนู้นหมดแล้วครับผม ตีต่อไปตีต่อไป ได้มาแค่ห้าร้อยเองเบอร์รี่ดำ ตีต่อเลยครับ อุ้ยบอนโต้ตัวนี้ไม่อึดจังวะเนี่ย โอ้ตีไม่ตายครับอึดขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าอึดอย่างนี้ขอไม่ตีดีกว่าขอเบอร์รี่อย่างเดียวเดี๋ยวจะโกยแล้วไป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 ไม่ต้องไปสนใจมันเก็บให้หมดเก็บให้หมดเร็ว เอามาให้เยอะที่สุดพวกโดโด้ก็ซวยไปดิ โดโด้ที่อยู่ใกล้ๆนี่แบบซวยหมดเลยนะครับเก็บต่อไป แล้วก็เดี๋ยวขึ้นด้านบนตรงนี้ต่อเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เราได้เบอร์รี่ดำมาเท่าไหร่แล้วนะครับ ผมต้องการประมาณสักสองหมื่น ไม่รู้เหมือนกันว่าถึงสองหมื่นหรือยัง รอบนี้มาตีกันในป่าเลยครับแหลกก็แหลกไม่สนจัดอย่างเดียวเอามาเยอะๆโอ้โหเพียบโอเคตอนนี้ก็ฟาร์มมามากพอครับทีนี้ก็มาดูกันดีกว่าว่าเราได้เบอร์รี่ดำมาเท่าไหร่นะครับ ได้มาทั้งหมด หนึ่งหมื่น นะครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็น่าจะมากพออยู่มั้ง โอเคทีนี้ก็เดี๋ยวมา craft ดาทูล่ากันเลยนะครับตอนนี้หลังจากที่เรา craft เสร็จนะครับก็จะได้ดาทูล่ามาทั้งหมด สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับผมแล้วก็ทีนี้ก็จะมาผลิตเป็น toadstool กันเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เท่าไหร่ กดรัวๆไป เหมือนมันจะไม่ให้ผมกดเกินร้อยนะครับ แสดงว่า craft ได้ทีละร้อยอ่ะโอ้โหได้แค่นี้เอง ขนาดว่าได้มาตั้งเยอะนะครับทำไปทำมานี่ craft toadstool ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเท่านั้นเองโอ้โห เป็นไปได้เหรอวะเนี่ย หายไปภายในพริบตานะครับสำหรับดาทูล่า toadstool ตอนนี้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดาทูล่าเหลืออยู่ห้าอัน แล้วก็เราจะ craft เป็น Eye of New ได้เท่าไหร่วะเนี่ยอย่าบอกนะว่ารอบนี้ยังไม่พออีก เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ได้มาสี่สิบสอง รวมกับของเก่า เฮ้ยเกือบจะพอนี่ แต่ถ้าเกิดว่าไม่พอก็น่าจะขาดอยู่ประมาณ สามสี่ อันนะครับ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนไม่แน่ใจว่าขาดเท่าไหร่ ตอนนี้ขาดสองอันนะครับผม ไม่ยากไม่ยากโอเค ต้องการเบอร์รี่ดำนะครับอีกรอบนึงรอบสุดท้ายแล้วรอบนี้ รอบนี้พอแน่นอน เอาแค่ หนึ่งพัน ก็พอมั้ง ไม่ต้องเอาถึงหมื่นเลยครับทีนี้ ขาดแค่ประมาณสามอัน ตีไปตีไปโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ Eye of New นะครับมาจำนวนครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมลำดับต่อไปก็เราต้องการเป็นขนนกนะครับ ขนนกขนนก ขนนกพอหรือเปล่าพออยู่พอดีเลยครับคราฟมาทั้งหมด แปดสิบห้าอันเลย กดรัวๆไปครับ มันไม่สามารถกดคราฟออได้นะครับถ้าไม่ถึงหนึ่งร้อยครับผม รู้สึกว่ามันจะใช้แค่เจ็ดสิบห้าเองไม่ใช่เหรอเนี่ย แต่ว่าเราจะคราฟไม้หมดเลยนะครับ จะได้คราฟทีเดียวเลย โอเคเรียบร้อยครับ คาดว่าตอนนี้อุปกรณ์ทุกอย่างน่าจะครบเลยมั้ง ถ้าจะขาดก็จะเป็นหินกับคริสตัลนะครับโอเคครับตอนนี้อุปกรณ์ทุกๆอย่างนะครับก็เกือบจะครบแล้วครับตอนนี้เราขาดเป็นหินนะครับกับคริสตัลจำนวนหนึ่งร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเอาคริสตัลใต้ท้องทะเลดีกว่านะเพราะว่ารู้สึกว่า ด้านล่างนะครับใกล้ๆกับบ้านเรานี้จะมีถ้ำอยู่นะครับผม ในถ้ำก็น่าจะมีคริสตัลอยู่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ วันนี้ผมจะขอใช้เป็นฉลามอัลฟาแล้วกัน เดี๋ยวต้องหาจุดของถ้ำก่อนนะครับ โอเคตอนนี้ผมเจอพิกัดของถ้ำแล้วครับ วิธีหาที่ง่ายที่สุดก็ให้เรามองด้านบนนะครับมันจะเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมนะครับแบบเมื่อกี้เลย พอเราลงมาด้านล่างก็ให้สังเกตนะครับมันจะมีคล้ายๆกับฟองอากาศขึ้นมาครับโอเคตรงนี้ครับผม แต่ว่าฉลามผมนี่เข้าไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวจอดไว้ด้านนอกก่อน แล้วก็พัดสีไปด้วย เฮ้ยเหมือนจะมีอะไรเข้ามานี่อะไรวะเดี๋ยวก่อนอุ้ยโมซาซอจัดการเลยจัดการเลยเออกัดไป เรียบร้อยไหมครับ ทีนี้ก็ขึ้นมาเอาคริสตัลกันเลยครับผม เดี๋ยวจะได้เก็บเป็นไข่มุกไปด้วยเลยทีเดียว เก็บมาเก็บมา มาฟาร์มกันแบบใต้มหาสมุทรนี่แหละมันดี เพราะว่าด้านบนมันง่ายเกินไปครับ จริงๆบนภูเขาไฟก็มีนะครับผม โอเคตอนนี้คริสตัลนะครับผมได้จำนวนพร้อมแล้วเพราะว่ามันใช้แค่หนึ่งร้อยอันเท่านั้นเอง แต่ว่าเราจะเก็บไปเลยทีเดียวไหนๆก็ลงมาแล้วนะครับ ไข่มุงไข่มุกอะไรพวกนี้เอาไปหมดเลย เก็บมาเก็บมา มารอบเดียวก็ไม้คุ้มไปเลยครับแล้วก็สำหรับไอ้ก้อนสีดำตรงนี้นะครับมันจะให้เป็นพวกน้ำมันนะครับผม สามารถเก็บน้ำมันมาได้ด้วยเฮ้ยแล้วก็เจอ Explorer Note ว่ะ เป็นของสามเขานะครับ โอเคตอนนี้ก็เหลือแต่หินแล้วนะครับผม ทีนี้ก็เดี๋ยวขึ้นด้านบนกันเลยครับ หินเราก็ไปหาด้านบนจะง่ายกว่านะครับ ในน้ำจะมีหินน้อย ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย อ่าโอเคตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงด้านบนเลยครับ ทีนี้ก็จะพาฉลามนะครับไปจอดให้เรียบร้อยก่อน จะได้ดูแบบสะอาดตามากขึ้นนะครับ โอเคจอดตรงนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวพาสีไปด้วยครับ เรียบร้อยลำดับต่อไปก็จะเป็นก้อนหินนะครับจำนวน หนึ่งพัน ครับผม ผมว่าไม่กี่ก้อนก็น่าจะได้แล้วเนี่ยเพราะว่าของเก่ามันก็มีเยอะอยู่นะครับ ทีนี้ก็มาเปิดดูกันดีกว่าว่าครบหรือยังก้อนหินตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก โอเคครับตอนนี้อุปกรณ์ทุกๆอย่างนะครับก็พร้อมหมดแล้วทีนี้ลำดับต่อไปก็เดี๋ยวเราจะ craft เป็น potion มาเลยนะครับผม พิมพ์คำว่า summon ไปนี่ไงเจอแล้วครับ แล้วก็ผลิตมาหนึ่งขวด การ craft ก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะครับ ไม่น่าจะถึงห้าวิทีนี้ก็กดใช้เลยครับ โอเคเรียบร้อยครับ เราได้เป็น Warchief นะครับ Mystic มาแล้ว summon มาที่เลเวลหนึ่งนะครับผม ขึ้นขี่ได้เลย โอเคเจ๋ง สุดยอดสุดยอด ค่าพลังนะครับตอนนี้มีเลือดเดิมๆมาที่เก้าล้านนะครับ สองแสนห้าหมื่นสี่พัน เฮ้ยไม่ใช่เก้าล้านดิ มาเดิมๆอยู่ที่เก้าสิบสองล้านนะ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับสองร้อยสิบหกแล้วก็ damage อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแรงหรือเปล่า รู้แต่ว่าตอนนี้นะครับคันไม้คันมือเหลือเกิน เดี๋ยวขอมาทดสอบ damage ก่อนดีกว่านะ ค่อนข้างจะว่ายน้ำช้านะครับ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วเพราะไอ้ตัวนี้มันเป็นสายบู๊นะครับผม พลังโจมตีมาเดิมๆนะครับเลเวลหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบสาม นะครับ โอเคทีนี้ก็เดี๋ยวเพิ่ม speed ไปเลยครับ speed ต้องการที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองก็ที่เหลือเป็น damage ไป damage ตอนนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบสองนะครับขึ้นมาเยอะหรือเปล่า ขึ้นมาเป็น สามแสนเก้าหมื่นสามพัน โอ้โห การอัพต่อหน่วยถือว่าขึ้นมาเยอะแต่ว่า damage ที่มาทดสอบนี่เยอะมากนะครับตอนนี้เอาละครับทีนี้ก็เริ่มเก็บเลเวลกันเลยนะครับเริ่มจากพรามโดโดก่อนเลยกัดไปอุ้ยสองทีตาย สบายสบาย Warchief เลเวลเก้าเท่านั้นเอง กัดต่อไปกัดต่อไปเอาให้ตายหมดวันนี้รับรองว่ามันแน่นอน สะใจครับ แต่ว่าค่อนข้างจะเสียเวลาในการฟาร์มของนิดนึง ที่ยากที่สุดก็จะเป็นอึนี่แหละโจมตีไปโจมตีไปเอาให้ตายเอาให้ตาย อุ้ยลิงไม่ตายว่ะ ลิงตัวนี้เป็น Prime นะครับ นี่ขนาดว่าเป็น Prime ของ ARK Come Alive นี่ผมกัดไปไม่กี่ทีเองนะครับเมื่อกี้ ลุยต่อไปลุยต่อไปเอาให้เรียบ เทพตัวจริงแน่นอนตัวนี้กัดไป กด C คืออะไรเนี่ยกด C ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็การคลิกขวาก็จะเป็นการพ่นพลังไฟแบบระเบิดนะครับผม ลุยกันยาวๆวันนี้น่าจะเป็นการบู๊ที่แบบวินาศสันตโลแน่นอนโจมตีไปโจมตีไป เดินหน้าฆ่าอย่างเดียว ดนตรีอะไรทุกอย่างนะครับลงตัว เอฟเฟกต์ก็อลังการผมจะพยายามไม่พ่นไฟบ่อยนะครับเนื่องจากว่าพลังไฟนี่มันจะทำให้แสบตานิดนึง จะใช้เฉพาะว่าเวลามันมาเยอะๆหน่อยนะครับโอเคด้านหน้านี้ต้องเจอพลังไฟหน่อยไอ้น้อง จัดไปหนึ่งชุดตายเรียบ โหดโหด เดินหน้าต่อไปคายหมดเอาให้ตาย กลับไป เรียบร้อยครับ โอ้นี่แทบจะไม่ต้องอัพอะไรเลยเนี่ย แค่นี้ก็โหดอยู่แล้ว กัดต่อไปพลังไฟบ้างนี่ damage ของพลังไฟก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับ รอบนี้เป็นการ summon มาแบบถูกวิธีนะผมใครอยากจะได้มาเล่นก็สามารถทำตามนะที่ผมได้บอกไปช่วงต้นคลิปได้เลย จระเข้ตัวเล็กนี่อะไรจะเอาเหรอจะไขว้เข้ามากัดไป ตัวเล็กตัวน้อยนี่ก็สามารถกัดโดนได้นะครับแบบสบายๆเลยครับผม วิ่งไถกันอย่างเดียว ด้านน้ำอีกหนึ่งชุด จัดพลังไฟให้ไปเออเอาให้ตายเอาให้เรียบ โอ้เลเวลแค่เก้านี่สร้างความบรรลัยได้ขนาดนี้นะครับสุดยอดเลย นี่ถ้าเกิดว่ามัน summon level หนึ่งพันมาให้ผมนี่โคตรโหดแน่นอนตรงนี้เจ้าแม่นาคีนี่จัดไปหนึ่งชุด เกลี้ยงครับ สบายสบายทุกตัวอันนี้ทะเลาะอะไรกันแต้มด้วยได้ไหมตายโอ้โห พาราเซอร์นี่ถึงกับลอยขึ้นมาเลยทีเดียวอันนี้งูเรายังรอดอยู่เหรอ เฮ้ยปิงยักษ์เมื่อกี้ เป็นเอเปกลีนะครับพลามิเนียน มาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย งูตามมาด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ พลังไฟเลยเออใช้พลังไฟแรงกว่า ดันมาเป็นบอนโต้หนึ่งตัวพี่มาแล้วน้องเตรียมตัวตายได้เลยกัดคอไปอยู่ ทีเดียวอยู่มา อยากจะเจอเป็นพวกแบบ Warden นี่ครับไม่รู้ว่าจะหาเจอหรือเปล่า เพราะว่าจุดพิกัดทางด้านหน้านี่บางทีจะมีพวกแบบ Warden เต่านะครับมาเกิด ผมค่อนข้างจะเจอบ่อยมาก เดินหน้าต่อไป ดนตรีโคตรมันครับงานนี้ อ้าวเฮ้ยดนตรีดับเดี๋ยวสงสัยลืมจ่ายค่าไฟ <laughs> ดนตรีหยุดไปแล้วอ่ะ อ๋อมาเริ่มใหม่โอเคดนตรีเริ่มใหม่นะครับ วันนี้เราจะใช้ดนตรีเป็นของเดิมๆนะครับของตัวมันก่อน ถ้าเกิดว่าดนตรีมันหายก็อาจจะต้องใส่เป็นดนตรีของผมนะครับโอเคครับหลังจากที่เราไปเก็บเลเวลกันมาเมื่อกี้นะครับเลเวลของผมก็ตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้ก็มาอัพค่า stat กันเลยดีกว่านะครับผมตอนนี้เลือดของเรานะครับผมอัพมาที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ เก้าแสนห้าพันหกร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ที่เหลือก็จะเป็น damage ไปเลยครับ ผมต้องการ damage ที่โคตรจะแรงนะครับผม อย่างน้อยๆก็ห้าสิบล้านขึ้นไปไม่รู้จะถึงหรือเปล่า แต่มีความรู้สึกว่ามันจะโหดขึ้นนะครับจากตอนที่เราเล่นรอบแรกนี่เยอะมาก ตอนที่ผมได้ทำการลงไปในการเล่นเป็นไดโนเสาร์นะครับ ตอนนั้นผมว่า damage มันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเนี่ย ตอนนี้แรงมากๆเลยครับ เพิ่ม damage ไป โอเคตอนนี้ damage ของเรานะครับมาตันอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน นะครับหกร้อยยี่สิบเก้าครับผม มาลองดูกันว่าจะแรงหรือเปล่ากัดไปครับ dummy อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวหา dummy ไม่เจอโอ้โห test หน้าแตกเลยอันนี้ไม่ใช่ dummy นี่หว่าอันนี้เป็นโดโด้โอ้โหอะไรวะไม่ใช่ตรงนี้ dummy อยู่ไหนอยู่ทางนี้อ๋อผมกัดผิดนะครับ damage พลังกัดอยู่ที่สี่สิบแปดล้านนะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบหกโอ้โหโคตรแรง พลังไฟเท่าไหร่ พลังไฟสิบล้านนะครับ แต่ว่าสิบล้านแบบ combo เลยครับผมโอ้โห กี่ดอกวะเนี่ย รวมๆแล้วก็ไม่น่าจะต่ำกว่าร้อยล้านนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองกดพ่นพลังไฟนะครับสิบทีดีกว่าแล้วก็ดู ดี พี เอส นะครับว่าขึ้นเท่าไหร่ หนึ่งดอกนะครับผม สองดอกไป สามดอกดอกที่สามนะครับ อยู่ที่สี่สิบเจ็ดล้านครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบสี่โอ้โห นี่ภายในหนึ่งวินี่เราสามารถทำ damage ได้ประมาณห้าสิบล้านเลยนะครับ โอเคทีนี้ก็ไปอาละวาดกันต่อที่เกาะคาโน่เลยครับผม รับรองว่ารอบนี้มันแน่นอน เดินหน้าต่อไปเดินหน้าต่อไป แต่รู้สึกว่าค่าหิวนี่มันจะลดไวนิดนึงนะเนี่ย แป๊บเดียวนี่ลดมาต่ำกว่าครึ่งเลยครับ ไปต่อเลย ไททันก็ตอนนี้ก็ยังคงอยู่ดีมีสุข ไดโนเสาร์วันนี้ทำไมน้อยจังเลยเนี่ย เจอแค่สเตโกตัวเดียวกัดไปก่อนนี่โอ้โหตัวอื่นไปไหนหมดเอาให้ตายเอาให้หมด ไดโนเสาร์น้อยจริงๆครับ ทีเล็กโครงกระดูกเหรอกัดไปหนึ่งทีอยู่ เข้ามาเข้ามาเออมาเยอะๆหน่อยแบบนี้ถึงจะมันเข้ามาเลยเข้ามาเลยกลับไปโดโดหลอดเหรอแลกพลังไฟกันเป็นไงกันทุยไหมเรียบร้อยครับ เหมือนพลังไฟดอกแรกมันจะไม่ตายไงก็ไม่รู้เนี่ย กลับต่อไปกลับต่อไปเข้ามาเลยเข้ามาเลย เอาให้เรียบตรงนี้หนึ่งชุดตาย โดโดหลอดอีกตัวนะครับให้กัดก่อนเลยกัดมาโจมตีมาสบายสบายอยู่ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะโดนล้อมนะครับ ขอจัดพลังไฟไปหนึ่งชุดนี่ตายยกจอกัดต่อกัดต่อ ตัวไหนไม่ตายก็ต้องซ้ำ ตอนนี้กัดธรรมดาก็พอมั้งกัดไปเอาให้เรียบ ไปเคลียร์ครับเคลียร์อย่างเดียว เจอดอกเมื่อกี้ไปนี่เลือดเราเหลือครึ่งเดียวเลยครับผม โดโดหลอดกับเป็นลิงบอสนะครับ damage โคตรแรงโอเคครับทีนี้ก็มาลุยด้านนี้กันต่อเลยครับผม ด้านหน้าเป็นพรามเล็กนะครับจะเอาเหรอจับพลังไฟไปแลกไฟกันได้น้อง โอ้โหพลังไฟไม่ตายว่ะพรามเล็ก แสดงว่ายังไม่เท่าไหร่นะครับ ผมว่าพลังกัดน่าจะดีกว่ามั้งหมาปงหมาป่าเลยจะเข้ามาเหรอกัดไปเดี๋ยวกัดไปโดน รอแป๊บรอแป๊บต้องเจอพลังไฟแล้วมั้งไอ้พวกตัวเล็กตัวน้อยนี่ต้องจัดพลังไฟนะครับ เพราะว่า damage มันจะกว้างกว่าด้านหน้าดากอนกอนดิ้งกัดไปก่อนทีเดียวอยู่นะครับทีเดียวตายเลยครับผม กัดต่อไปกัดต่อไป เดี๋ยวจะได้เดินหน้ามาเคลียร์สนามประลองตรงนี้ด้วยไวเวิร์นก็มาจัดไปครับ มาเยอะกันทีเดียว เดี๋ยวลองกัดธรรมดากับพลามเล็กดูดิทีเดียวอยู่นะครับผม แต่ว่าพลังไฟนี่ทีเดียวไม่ตายอาจจะเป็นเพราะว่า มันป้องกันพลังไฟก็ได้ครับไม่แน่ เพราะว่าพลังไฟนี่แบบจะทำ damage ไม่ค่อยเข้ากับไอ้พวกที่ใช้ธาตุไฟนะครับผม มันจะเสียน้อยกว่าปกติ ทีนี้ก็มาเคลียร์สนามประลองตรงนี้เลยนะครับ ด้านหน้านี่อะไรเขียวๆกัดไปก่อนนี่สเตโกนะครับธาตุพิษ ลุยไปลุยไปเอาให้เรียบ เคลียร์พื้นที่ก่อนเคลียร์พื้นที่ก่อนกัดไป เอาให้ตายให้หมด โอ้โหเยอะใช้ได้นี่ว่าพลังไฟสักดอกนี่เรียบร้อยครับตายยกจอครับผม ลุยต่อไปลุยต่อไป เดี๋ยวเราจะใช้ชื่อกับมันว่าวอลชีฟไปเลยนะครับ จะได้เรียกง่ายๆแล้วก็เท่ดี มีพรามเล็กอีกหนึ่งตัวกัดไปก่อน แล้วด้านหน้านี่อะไร power เล็กใช่ไหมทีเดียวอยู่โอเคครับตอนนี้สนามประลองก็เคลียร์แล้วครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันๆกันท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมเอาเลยครับผมและนี่คือแมตช์แรกนะครับวอลชิปจากมิสติกนะปะทะทีเล็กเลเวลห้าแสนนะครับจำนวนหนึ่งร้อยตัวครับผมเดี๋ยวให้กัดก่อนเลยน้องรอแป๊บเดียว แค่นี้มันยังน้อยไปลุมเข้ามาเลยลุมเข้ามาเลย มันต้องประมาณนี้ถึงจะมัน โอ้โหตอนนี้เข้ามาแบบเป็นขโยงเลยนะครับ โจมตีมาโจมตีมายังไหวอยู่สบายสบายชิวๆผมให้มันกัดก่อนเลยครับโอ้โหกัดไม่เข้าเลยว่ะ เสียเลือดมาเท่าไหร่เนี่ย เลือดแทบไม่กระดิกเลยนะครับผม เป็นเพราะว่าพลังป้องกันของเรานี่โคตรเยอะมาก โอเคทีนี้ก็ตาเราบ้างแล้วครับ นี่ก็กัดไปเลยกัดไปเลยหนึ่งทีอู้ทีเดียวอยู่สบายสบายกัดไป เดี๋ยวชุดด้านหน้านี่เจอพลังไฟหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวพ่นไฟไม่ออกโอ้โหเวลาโดนกัดนี่พ่นไฟไม่ออกเลยครับกัดต่อไปกัดต่อไปเข้ามาดิ กัดอย่างเดียวเอาให้เรียบ แต่ว่าเวลาการกัดนี่ฆ่าตายจะไม่ปลิวนะครับผมเสียดายไปนิดนึง นี่ถ้าเกิดว่าฆ่าแล้วปลิวนี่จะมันกว่านี้อีก เดินหน้าไถไปเอาให้เรียบเอาให้หมดตอนนี้ยังไม่หมดใช่ไหมเข้ามาเข้ามา พลังไฟไปหนึ่งดอกเป็นไงตายไหมไม่ตายซ้ำดอกที่สอง เหมือนพลังไฟนี่จะไม่สามารถฆ่าทีเล็กเลยว่าห้าแสนได้เลยนะครับต้องกัดธรรมดาเท่านั้นนี่กระเด็นเออมันต้องแบบนี้ถึงจะมัน เวลากัดแบบไม่ปลิวนี่รู้สึกว่าไม่ค่อยสะใจนะผม ไอชุดเมื่อกี้ปลิวไปก็รู้สึกมีความสุขขึ้นมาเลยกัดต่อไปเอาให้หมด ตรงนี้ใช่หรือเปล่าใช่อยู่ ตอนนี้คาดว่าน่าจะเหลือประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับ หมดหรือเปล่าเนี่ยหุ้ยด้านนู้นยังมีอีกโอเคเหลืออีกเยอะเลยครับผม คือว่าผมเรียกมาค่อนข้างจะเยอะมากนะครับปกติผมจะเรียกมาแค่ห้าสิบตัว วันนี้จัดมาแบบหนึ่งร้อยตัวนะครับเต็มสูบ เข้ามาเข้ามาป้าทางนี้พี่อยู่นี่ไปกัดใครมากัดพี่นี่มา ไอ้พวกตัวกระจอกนี่อย่าไปยุ่งกับมัน ฆ่าไปฆ่าไปเอาให้หมด ตอนนี้คาดว่าน่าจะเหลืออีกประมาณสิบตัวนะครับ เดินหน้ามาเดินหน้ามาเร็ววิลิงบอสก็มาเหรอจะเอาเหรอนี่ตายไปครับ เอเลเมนตอนเมกาพิเจคัสรู้สึกว่าจะเปลี่ยนสีใหม่นะผม ปกติมันจะเป็นสีฟ้าสีชมพูนี่หว่าเมื่อกี้มาสีขาวเลยครับ แล้วก็ตรงนี้ยังเหลืออีกสามตัวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ โอเคครับเคลียร์ครับสรุปเลยก็คือว่าวอลชีฟตัวนี้นะครับสามารถชนะทีเล็กเลเวลห้าแสนมาได้แบบง่ายดายมากๆนะครับแม้ว่าเลเวลเราจะไม่เท่าไหร่นะครับผมโอเคทีนี้ก็ไปลุยแมตช์ถัดไปต่อเลยครับเอาเลยครับแมตช์ถัดไปครับเจกโนโซลัสนะครับเลเวลหนึ่งล้านครับจำนวนห้าสิบตัวนะครับปะทะวอลชิปจากมิสติกครับผมไปกัดไปมาโอ้โหทีเดียวตายเลยเนี่ยโคตรโหด ลุยไปเลยลุยไปเลยฆ่าให้หมดนี่กัดกระเด็นไป ไม่ต้องงอรอช้าอยู่ครับเสียเวลากัดไปอย่างเดียวกัดไปอย่างเดียว รอบแรกนี้อ่อยให้มาเยอะแล้วกัดต่อไปเรียบครับสบาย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 อยู่กระเด็นครับ ใจแกนนี่แบบ กากยังกาโดโด้เลยครับผมเจอตัวนี้เข้าไป เรียบร้อยครับแมตช์ที่สองเคลียร์ครับผมโอเคทีนี้ก็ไปต่อแมตช์ถัดไปต่อเลยครับเอาเลยครับแมตช์ถัดไปครับ Warden Giganotosaurus นะครับเลเวล หกพัน จำนวนสิบตัวนะครับปะทะกับ Warship Mystic นะครับผมมาดูว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับโอเคสามตัวด้านหน้าที่กัดไปก่อนหนึ่งที เรียบร้อยครับทีเดียวอยู่เลย โอ้โห อะไร damage จะรุนแรงขนาดนี้ลองตัวนี้ดูดิกัดไปทีเดียวเช่นกัน แสดงว่าน่าจะทีเดียวทุกตัวนะครับผมรอบนี้ก็ไล่ไถกันเลยดีกว่ากัดไปกัดไปเอาให้เรียบเอาให้หมด เหลือกี่ตัว ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณสามตัวนะครับผม อีกสองตัวสุดท้ายนี่มันก็ไม่น่าจะสู้เราครับผมกัดทีเดียวตายไง ไอ้พวกนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่กัดมันก่อนนี่มันจะไม่ตีเราเลยนะครับลองพลังไฟดูดิ ลองดูว่ามันจะสู้หรือเปล่าโอเค พลังไฟนี่สรุปเลยคือทีเดียวไม่ตายนะครับจัดมาจัดมาโอ้โห damage แรง damage แรงมาก นี่โชคดีนะครับว่ามันไม่สู้เรานี่ถ้าเกิดว่าทุกๆตัวนี่มันลุมเข้ามาตีนะครับเราแพ้แน่นอน พลัง damage ที่โคตรแรงมหาศาลนะครับโอเคทีนี้ก็ไปลุยแมตช์ถัดไปต่อเลยครับผมเอาเลยครับผมแมตช์ถัดไปครับลาฟุตเลเวลหนึ่งแสนนะครับจำนวนสองตัวปะทะกับ Warship จากมิสติกนะครับโอเคเปิดฉากลุยกันเลยเข้ามาจัดไปหนึ่งดอกเป็นไงกัดมาเลยหุ้ยกัดแรงมากครับผมไล่กันได้ไล่กันได้มา มันต้องแบบนี้ถึงจะสูสีดูดีไอ้น้องกัดไปกัดต่อไปเรียบร้อยครับผมโอเค โอ้โหชนะมาได้นะครับแต่ว่าเกือบตายเหมือนกันครับ โดนกัดไปไม่กี่ทีนี่เลือดเหลือครึ่งเดียวเท่านั้นเองแบบนี้ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีใครแบบสู้กับไอ้ตัวนี้ได้แล้วครับ โอเคทีนี้ก็ไปลุยแมตช์สุดท้ายต่อเลยครับผมเอาเลยครับผมแมตช์สุดท้ายแล้ว Warship นะครับเลเวลห้าหมื่นนะครับปะทะกับ Warship ของเรานะครับผมเข้ามาเลยเข้ามาเลยพลังไฟไปรวมพลังไฟกันเลยครับ เราจะไหวหรือเปล่าผมก็ไม่รู้รู้แต่ว่าเลือดนี่ลงรัวๆเลยแลกไปแลกไป อุ้ยเกือบตายแล้วครับผมอีกนิดเดียวกัดไปสู้ตาย ตอนนี้เลือดเรานี่ต่ำกว่าครึ่งเลยครับกัดต่อไปเรียบร้อยครับชนะมาได้แบบค่อนข้างจะหวุดหวิดนะครับผม เลือดเหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองโอ้โหโคตรโหดเลย อาจจะมีหลายๆคนนะครับอยากให้มันเจอกับ Warship อนูนากินะครับบอกได้เลยว่าไอ้ตัวนี้นะครับไม่สามารถสู้ได้เนื่องจากว่า Warship อนูนากิมันจะโกงเราเกินไปนะครับผม มันสามารถที่จะซ้อน damage กลับมาได้ด้วย ยิ่งเรามี damage แรงเท่าไหร่ก็ยิ่งเสียเยอะเท่านั้นนะครับ สู้ได้แค่ Warship จากมิสติกเท่านั้นเองครับโอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ